สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปที่แล้วผมอาจจะทำงงไปนิดนึงต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะทำให้ มัน เอ่อเข้าใจง่ายแล้วกันนะครับ เข้าใจง่ายแล้วก็จะพยายามไม่ให้งงกันแล้วกันนะครับ อ่าอีเวนต์ใหม่ตรงนี้มันคือการส่งของ เอ่อ ผลไม้ อีโว ใช่ไหมครับ แล้วก็ ผลที่ดีที่สุดในการส่งของรอบนี้ก็คือผลที่ อีโว Level สาม นะครับ ซึ่งก็คือต้นเห็ดนั่นเองเนาะ ก็อย่างแรกเนาะที่เราควรจะทำนะครับ เราต้องมาที่ร้านค้าตรงนี้เพื่อรอซื้อเห็ดเลยนะครับ เราอย่า เนี่ย อ่าไม่ใช่สิ เอากดผิดอันนะครับ มันจะมีสามอย่างเนาะ จะมีอันแรกก็คือ who are you มันจะเขียนเลขหนึ่งไว้อยู่ข้างหน้าเนาะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยมันจะเขียนว่า show me the state I see นะครับ เรากดเลือก hashtag อันที่สองอันนี้นะ เนี่ยอันนี้นะที่ผมกดอยู่นะปึ๊บ นะครับ มันจะมี seed ออกมาเนาะ แล้วเราก็ต้อง มันจะเห็นไหมครับ shop reset in ยี่สิบเอ็ด second นะครับ ก็คือทุกๆห้านาทีเนี่ย มันจะ reset ตรงนี้เนาะ เราก็มาเฝ้าเลยนะครับ จนกว่าจะออก Evo Mushroom หนึ่ง อันนี้นะครับผม ระดับ Legend อันนี้ก็คือระดับสูงสุดของ seed รอบนี้แล้วนะครับ รอยเสียที ไม่ใช่รอยสี่วินะครับ มันก็จะรีให้เรา เดี๋ยวเรารอดูว่าจะเห็นหรือเปล่า โอเค ไม่ได้เห็ดไม่เป็นไรนะครับ ที่จริงผม stream ผมเนี่ยจะมีแจกเห็ด Evo Level สาม อยู่นะ แบบช่วยคนทำอีเวนต์นะครับ เออที่จริงถ้าช่วยเนี่ย ผมว่าน่าจะต้องทำเห็ดเลเวลสองเพื่อให้เขาไปอัพเป็นเลเวลสามแล้วก็ให้เขาไปก๊อปกันเนาะ อืม แต่ผมไม่แทนเลเวลสามเลยสิ เอ้ย เดี๋ยวงงอีก งงอีก กลับมาก่อน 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 เดี๋ยวผมจะพยายามทำให้ไม่งงครับ โอเค พอเราคิดท่าตามผมเนาะ พอเราซื้อ Evo Mushroom Level หนึ่งแล้วเนาะ สมมุติว่า อ่า เดี๋ยวผม Mushroom เหมือนผมจะมีอยู่นะ เอ่อ เดี๋ยว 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 นี่เราก็จะได้ seed นี้มาเลเวลหนึ่งนะครับ ปึ๊บ เราก็เอามาปลูกเลยครับผม อย่าคิดเยอะครับ เอามาปลูกเลยครับ โบ๊ะ ปึ๊บ เฮ้ย เรามีสองต้น สองต้นเหรอ เสร็จใช่ไหมครับ Evo Level หนึ่งที่สมมติเราซื้อเห็ดไปแล้วนะครับ เราใช้ water อ๋อ water can ผมหมดนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต recall ไปเอา ไปซื้อ water can ก่อนนะครับ ตรงนี้นะ ผมชอบเรียก water can นะครับ นี่มี ดี เอฟ ที ขายด้วย ขออนุญาตซื้อ advance ไปด้วยแล้วกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ย โอ้ย แต่ว่าต้นเห็ดมันจะโตยากนิดนึงนะครับ เนี่ย เราทำอันนี้เนาะ ปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้คือต้นนี้ที่เราปลูกเนาะ Evo Mushroom level หนึ่งนะครับ ปึ๊บ เราก็เอา water มาใส่เลยครับ นี่มันจะขึ้นมาเป็น โก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โก สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันใช้เยอะมากนะ เพราะว่าผมหมด water can ไปทั้งหมดอยู่ สองสามพัน เลยนะครับ กว่าจะถึงเวลสามตันนะครับ ซึ่งเลเวลหนึ่งเนี่ยมันก็จะเร็วกว่าเลเวลสองเลเวลสามอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมแป๊บๆมันก็จะขึ้นมาสิบเจ็ดแล้วนะครับ เนี่ย เราก็ลดน้ำไปเรื่อยๆครับผม ปึ๊บ ไอ้ต้นเนี้ยมันเทรดได้นะครับ ซึ่งเราสามารถทำให้มันถึง ต้นเลเวลสองนะครับ ที่จริงถ้าจะให้ไวกว่านี้ผมต้องเอาต้นเลเวลสองออกมาเลยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมส่งให้ดูก็ได้นะครับ นี่ คลิปที่แล้วผมอาจจะทำไม่ละเอียดแล้วก็อาจจะพูดวนไปวนมานะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะแต่ว่าช่วยทุกคนได้หรือเปล่านะ คือผมแบบ อยากจะช่วยทุกคนจริงๆนะ คือผมแบบอธิบายไม่เก่งด้วยนะครับ นี่เนาะ อันนี้คือ Evo อ่า Evo Mushroom ที่เราซื้อเมื่อกี้เนาะ จะไปช้าๆแล้วกันนะครับ นี่ครับ เราก็รดน้ำไปเรื่อยๆเลยครับ นี่อ่ะ ปึ๊บ อันนี้ผมจะ เขาเรียกว่าไง เนี่ยมันหมดแล้วนะนะครับ ผมเอาไปลดเพื่อทำผลขั้นที่สามหมดแล้วนะครับ เอ่อ เนี่ยเอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าเราลดจนเสร็จแล้วเนาะ มันจะเก็บได้นะครับ มันจะเก็บได้รูปร่างหน้าตามันจะเป็นต้นเล็กๆนะ มันจะเก็บได้นะครับผม เอาเป็นว่าเสร็จแล้วกัน สมมุติว่าเสร็จละ ให้เอาผลตรงนี้เนี่ย ที่เราถึงเวลร้อยมันจะเก็บได้เนาะ เราเก็บเลยครับ เราเก็บเสร็จปั๊บเรา ดึบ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 มาครับ เราก็มาส่งนะครับ มันจะกลายเป็นผลเลเวลสองใช่ไหมล่ะครับ สมมุติว่านี้เป็นผลเลเวลแรกเนาะที่ผมเก็บมาสมมุตินะครับ เรากดไปว่า I want evo this plant อันที่สามไม่ใช่อันที่สามนะครับ I want evo this plant นะครับ กดปุ๊บ มันจะได้ทางด้านของของ แล้วก็ได้ทางด้านของ seed mushroom ที่ระดับสูงขึ้น ซึ่งเมื่อกี้ถ้าสมมุติว่าเป็นระดับที่หนึ่งเนี่ย จะขึ้นเป็นระดับที่สองเนาะ อ่ะสมมุติว่าผมดึบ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 เอา seed ระดับที่สองเนี่ย มันจะได้ seed นี้มาด้วยนะครับ Seed mushroom เนี่ยเดี๋ยวผม search คำว่า mushroom ก็ได้ เนี่ย เราจะได้ทางด้านของ evo เนี่ย evo mushroom level สองมาเห็นไหม อันนี้เนาะ สมมุติว่าเราเอาขั้นหนึ่งไปส่งเนี่ย เราจะได้ evo ขั้นสองมานะครับผม ปึ๊บ แล้วก็ขั้นสองครับ ดึบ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 มาปลูกครับผม ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็ใช้รถบัวรดน้ำเร่งโตเหมือนเดิมครับ แต่ถ้าใครที่ไม่รีบเนี่ยรอได้ก็อาจจะปักสปริงเกอร์นะครับ แต่ว่ามันใช้เวลานานนะผมว่าใช้ water ดีกว่า ใช้ water can เนี่ย ปัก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  ไม่ใช่ปักสิเขาเรียกว่า ลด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 นะครับเหมือนเมื่อกี้ที่ผมทำเนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกครับต้นมันโตช้านะ พอเราปลูกเสร็จเราก็รดน้ำนะครับ จนขั้นสองเสร็จนะ แต่ว่าขั้นสองขั้นเนี้ยทุกคน อย่าเอาไป ส่งนะครับ อันนี้นะครับเป็นสูตรผมนะ สมมุติว่าอันนี้คือผมสมมติผมรดน้ำเสร็จละ นะครับเนี่ย อันนี้คือขั้นแรกเนาะ ขั้นแรกเราเอาไปส่งแล้วเมื่อกี้นะครับ ต่อไปเป็นขั้นที่สองเนาะ ขั้นที่สองเนี่ยผมไม่แนะนำให้ทุกคนเอาไปส่งนะ เราให้เอาผลขั้นที่สองนะครับเนี่ย สมมุติว่า อันนี้เป็นผลขั้นที่สองที่ผมเก็บนะครับ สมมุติ นะเพราะว่าผมก็รวมรดน้ำหมดแล้วนะ เพราะว่าเอาไป ให้ เอ่อ ไอ้นี่หมดแล้วนะครับ ไอไอไอต้นเห็ดขั้นที่สามนะ เนี่ยผมเอาบัวรดน้ำไปใส่ให้มันหมดแล้วนะ เนี่ยแล้วก็ เอาไอดีรองของเราเข้ามาได้เลยครับ เอาไอดีรองของเราของเราเข้ามาปั๊บแล้วเราก็ ให้ผลครับปุ๊บกด give ครับ สมมติสมมตินะครับว่าอันนี้เป็นขั้นที่สองนะทุกคน เอออย่างที่อย่างที่ผมไกด์นะผมไกด์แค่สองรอบนะ พอขั้นที่สองปั๊บเราเอามาส่งนี่นะครับ แต่ว่าผมไม่สามารถรดน้ำแล้วรอให้ทุกคนดูได้นะครับ จริงๆถ้าอยากดูก็ไปดูใน stream ตอนช่วงท้ายๆ stream ก็ได้นะครับ มันจะเป็นช่วงที่ผมทำ ไอ ดี รองนะ เสร็จปั๊บเราก็ให้สมมติเราให้เนาะ ไอ ดี รองเรารับแล้วนะครับ สมมติว่าที่ผมถือเนี่ยเป็น ไอ ดี รองผมนะ ปึ๊บเนี่ยเราเก็บ give ไปแล้วนะครับ เราเราก็ให้ ไอ ดี รองครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดิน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 มาดึ๊บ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 นะครับ แล้วก็ give ครับผม โป๊ะนี่ครับ เราก็จะได้ทางด้านของ seed ระดับที่ สามมาใน ไอ ดี รองนะครับ เออเพราะว่าเราจะใช้ ไอ ดี รองในการก๊อปนะครับเนี่ยเราก็เสร็จแล้วก็ ให้ ไอ ดี รองเนี่ยดึ๊บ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 มา เนี่ยแล้วก็เอามาปลูกครับผม ปลูกใน ไอ ดี รองนะอย่ามาปลูกใน ไอ ดี หลักนะครับเพราะว่าไอ้ต้นเนี้ย มันเป็นต้นระดับที่สามแล้วนะครับไม่ใช่ต้นระดับที่หนึ่งหรือระดับที่สองนะครับ เนี่ยเพราะว่ามันต้อง อีโว ไปเรื่อยๆทุกทุกขั้นเนี่ยครับเสร็จปั๊บเราก็ให้ ไอ ดี รองครับเอามาวางครับเนี่ย มาปลูกครับ ปึ๊บ แบบนี้ครับปลูกเสร็จปั๊บนะครับเราไม่เห็นเขาบอกว่าไม่ต้องทำผลใหญ่ก็ เห็นเขาว่าผลใหญ่ไม่มีผลนะครับซึ่งตอนแรกผมคิดว่ามีผลซะอีกก็เลยเอามายัดเลยบอกให้ทุกคนทำต้น เอ่อ ไอ้ต้นอะไรนะ บลูเบอร์รี่นะครับมาก่อนเพื่อเอามายัด ต้นนี้แหละนะครับที่ผมหมายถึงนะซึ่งก็ต้องขออภัยด้วยผมไม่คิดว่า มันจะไม่มีผลนะตอนแรกผมคิดว่ามันมีผลซะอีกนะผมไม่ได้ลอง test เปรียบเทียบระหว่าง ต้นใหญ่กับต้นเล็กนะเพราะว่ามันจะมีอีกวิธีหนึ่ง ในการที่เราจะใช้เนาะก็คือเอาผลไม้มายัดต้นเนี่ยมันจะทำให้ต้นใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีผลเนี่ยก็ข้ามไปเถอะนะครับเดี๋ยวจะงงนะครับ พอเราเอาขั้นที่สามมาแล้วใช่ไหมครับเราเอามาปลูกเนาะ ปลูกเสร็จ เราก็แค่รดน้ำเลยครับรดน้ำเสร็จปั๊บเรากดหัวใจไว้นะอย่าลืมให้ ไอ ดี รองกดหัวใจไว้นะครับเพราะว่ามันจะเผลอเก็บนะครับผม ก็คือถามว่ากดหัวใจไว้คืออะไรนะครับคือ Favorite Tool อันนี้ครับผม อย่างที่บอกนะครับว่าให้ ไอ ดี รองเนี่ย เอาตังไปสักหน่อยนะครับเพื่อที่จะไปซื้อไอ้ Favorite Tool อันนี้แหละนะครับแล้วก็ไปซื้อ บัวรดน้ำ เราก็ต้องซื้อบัวรดน้ำด้วยมันลดให้นะครับเนี่ยเรามากด Favorite Tool เรามากดที่ต้นนะครับ แต่เราไม่ได้ทำใน ไอ ดี หลักนะทำใน ไอ ดี รองนะครับผม ปึ๊บ เราก็ จะได้แบบนี้เลยนะครับ รดน้ำเสร็จนะครับเพราะว่าทำผลใหญ่ไม่มีผลแล้วใช่ไหมล่ะ ก็เราก็แค่เอาผลระดับที่สามที่ เราให้ ไอ ดี รองไปขายนะครับไม่ใช่ ไอ ดี รองไปส่ง quest สิเราก็จะได้ผลระดับที่สามมาเลยนะครับผม นี่จะได้แบบนี้แบบผมเลยนะครับ ไม่ต้องทำผลใหญ่แบบผมก็ได้นะครับแล้วก็เราก็ก๊อปครับเสร็จแล้ววิธีต่อมาครับผมพอทำ ไอ ดี รองเสร็จปั๊บ เชื่อไหม เราก็เอามาก๊อปครับ โดยการที่เรา ที่จริงคออื่นใช้ combo อื่นก็ได้นะอันนี้ผมใช้ทางด้านของนกยูงยักษ์หนึ่ง กบยักษ์ไม่ใช่สิ หมึกยักษ์สองนะครับ แล้วก็คิซึเนะแดงหนึ่งนะครับที่ใช้สูตรนี้ก็ได้แหละทีถ้าใครที่มีแรคคูนนะครับก็หาตัวลด cooldown ดีๆให้ก็ไม่น่าจะเป็นไรแล้วนะครับ หาตัวลด cooldown อย่างเช่นนกยูงให้หรือว่า เออควีนบีน่าจะลดได้อยู่นะ หรือไม่ก็หาปลาหมึกมาก๊อปก็ได้นะปลาหมึกเจ็ดตัวก็ได้นะครับปลาหมึกเจ็ดตัวแล้วก็แรคคูนหนึ่งก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นคิซึเนะแดงหนึ่งแล้วก็ แรคเอ่อแล้วก็ ปลาหมึก เจ็ดก็ได้ครับผมอันนี้นะ นี่ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับว่า จะเลือกสรรยังไงนะแต่ของผมใช้ combo นี้แล้วกันผมแนะนำว่าผมใช้ combo นี้เออแล้วก็ลืมด้วยว่ามีดิโลโพด้วยนะครับเพื่อ เอามาลดหมึก cooldown จากระยะไกลนะครับ อันนี้ก็ใช้สูตรอื่นก็ได้นะครับผม เนาะ ใครที่ ยังงงตรงไหนก็คอมเมนต์ละกันคือผมไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วอ่ะทุกคนอันนี้ผมว่าผมก็อธิบายค่อนข้างละเอียดแล้วนะในคลิปนี้ผมไม่รู้ว่า ต้องอธิบายอะไรอีกยังไงล่ะ เสร็จใช่ไหมครับ พอเราก๊อปมันจะได้ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะ เรา search คำว่า evo ครับผม ปึ๊บ มันจะขึ้นมาเต็มเลยนะ นี่คือผมเพิ่งก๊อปจากเมื่อวานนะ เมื่อวานเพิ่งส่ง quest ไปนะครับ พอดีเพิ่งมาเห็นคอมเมนต์ว่าเอองงนะครับ อธิบายแล้วงงนะครับ ก็เลยมาทำอีกคลิปหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้งงกันนะ <laughs> โอ้ ขออภัยทุกคนจริงๆนะ คือผมไม่ ไม่ทราบ ก็เรียกว่าไงอ่ะ ไม่รู้วิธีการที่แบบว่าจะอธิบายแบบผมอธิบายแบบ อาจจะเร็วไปนะครับ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เนี่ยพอเราได้ต้นนี้เนาะ ทีนี้ก็เลยพยายามอธิบายแบบช้าๆ แล้วก็อธิบายแบบละเอียดนะครับ เอ่อ นี่เนาะ พอ อ่า ตัวก๊อปของเราอ่ะ อย่างเช่นเรามีหมึกใช่ไหม แล้วก็มีแล็กเนี่ย เนี่ย มันก็จะได้มาเป็นต้นนี้เลยเนาะ เนี่ย แล้วก็คือต้นเดียวกันนะทุกคนเห็นปะ อันนี้คือต้นเดียวกันนะ เพราะว่ามัน copy ผลได้นะครับ ผมกลัวว่าที่จริงผมทำเร็ว เพราะว่าผมกลัวว่า จี เอ็ม เขาจะแก้นะ ไม่ให้ผลเนี้ยมันก๊อปได้นะครับ ผมกลัวว่าคนอื่นเนี่ยจะไม่ทัน แล้วก็จะอดได้นะครับ ผมก็เลยรีบทำนะ เออ เนี่ยเห็นไหมมันจะก๊อปเนี่ย มันจะก๊อปผลมาได้นะครับเนี่ย ปึ๊บ สมมติถ้าใครที่เป็นแรคคูนก็จะก๊อปเลย อาจจะไม่ติดสถานะแบบนี้นะ เพราะว่าผมก๊อปไปหลายรอบแล้วนะครับ มันเลยติดสถานะจะกะ แล้วก็ติดสถานะ หลายๆอย่างนะครับ ปึ๊บ เราก็ เอามาส่งอันนี้ครับ เสร็จพอเราก๊อปได้เสร็จใช่ไหม เราก็กดอันที่สาม แฮชแท็กอันที่สามนะ I want evo นะครับผม this plant นะครับ อันที่สามนะ แฮชแท็กอันที่สามนะ เรากดไปเลยครับ อันนี้ครับผม ปึ๊บ มันก็จะเป็นการส่งเนาะ แล้วเราก็จะได้ทางด้านของของรางวัลมานะครับผมเนี่ย เราก็กดส่งไปได้เลยของที่เราก๊อปมานะ ผมน่าจะลงก่อนอีกรอบนึง ก่อนที่ผมจะ ลง นะครับผม เขาเรียกว่าไง ก่อนที่ผม จะขึ้น stream แล้วกัน เพราะว่าขึ้น stream เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาพวกนี้เนี่ย ไอเวลสามเนี่ย ไปแจกคนดูนะ ไปช่วยคนดูทำ quest นั่นแหละ แต่ผมก็อาจจะไม่ได้แจกทุกคนนะ เพราะว่า อาจจะมีไม่พอนะครับ คนที่ต้องการเนี่ยอาจจะมีเยอะแน่เลยนะครับ ผมคิดว่านะ แต่ก็จะพยายาม แจกแล้วกันใน stream นะ อาจจะเป็นช่วงนะทุกคน เพราะว่าผมก็ต้องให้ช่วงผมมาก๊อปด้วย แล้วก็ช่วงผมแจกด้วย นะครับ เดี๋ยวขอลองคิดดูก่อนละกันเนาะ แต่ว่าที่จริงถ้าใครที่ไม่ต้องรอผมแจกก็ได้นะ ก็ ทำเองอย่างที่ผมไกด์ไปเลยครับ คือเราต้องรอทางด้านของ mushroom นะครับ ผล mushroom เนี่ยมาแค่นั้นเองครับผม เออ แค่นั้นเลย อันนี้ผมบนไหมเนี่ย <laughs> อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการไกด์อีเวนต์ใหม่นะครับ เออก็ เออ เขาเรียกว่าไงดีอะ งงไหมอะทุกคน คลิปนี้ ผมพยายามตั้งใจทำไม่ให้งงแล้วนะครับ แต่ว่าก็ อย่างที่บอกครับใช้แล็กครับ ง่ายๆครับ ทำสวนสำรองครับ แล้วก็ใช้แล็กไม่ก็คิซึเนะแดงมาก๊อปผลครับผม แค่นี้เลยครับ มันอยู่แค่นี้เลย คีย์หลักมันคืออันนี้แหละนะครับ เออ งง <laughs> โอเคครับทุกคน ผมน่าจะอธิบายละเอียดได้สูงที่สุดเท่านี้แหละนะครับ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงให้ทุกคนเข้าใจไปมากกว่านี้แล้วนะครับ ผมพยายามอธิบายเรียงเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะครับ แบบละเอียดนะครับ แต่เราผมมองว่าค่อนข้างละเอียดนะ แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้รดน้ำจนต้นมันโตที่สุดให้ดูนะ เพราะว่า มันเปลืองทรัพยากรบัวรดน้ำนะ แล้วผมก็ใช้ไปเมื่อวานเนี่ย สองพันห้าร้อย สามพัน อ่ะ ผมหมดเลยนะครับ กับการทำเห็ดต้นนี้นะ มันใช้บัวรดน้ำเยอะมากจริงๆนะครับ ถ้าใครไม่ทำต้นแบบนี้นะ แล้วเอามาก๊อปเนี่ย ผมมองว่าอาจจะลำบากนิดนึงนะ เพราะว่ากว่าเราจะทำต้น อีโว ระดับสามได้มันนานนะครับ แล้ว มันค่อนข้างเสียเวลานะ อืม แต่ถึงผมแจกไปต้น อีโว ระดับสามที่ผมมีเนี่ย พอทุกคนเอาไปส่งเนี่ย มันจะกลายเป็นระดับที่สี่เนาะ มันจะไม่สามารถทำแบบผมได้อยู่ดีนะ ใครที่เอา ไอ ดี รองมารับเนี่ย อาจจะ ได้แค่ครั้งเดียวนะ รอบที่สี่เนี่ย มันจะได้เป็นผลที่ไม่สามารถส่งได้แล้วนะครับ เออ ทุกคนไม่งงใช่ไหม คือ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะ ของที่มันจะให้เนี่ย สูงสุดเนี่ย มันคืออยู่ระดับที่สามครับผม คือผลเราอะ เนี่ย ที่ผมบอกว่าอย่าให้ไปเกินระดับที่สามนะ เพราะว่า นี่ครับผมทุกคนดูของครับ มันจะมีถึงแค่ stage ที่สามนะทุกคนดู เนี่ย มันจะเขียนว่า เอ่อ Evo Pumpkin Level สาม Evo Pumpkin Level สาม เนี่ย แล้วก็มี Mushroom Level สาม ทุกๆต้นที่เราทำเนี่ย ที่เอามาส่งตรงนี้ได้อะมันคือขั้นที่สามครับผม พอขั้นที่สี่เนี่ย มันจะกลายเป็น ผลไม้เฉยๆแล้วนะครับผม ที่เอาไว้ใส่เป็นปุ๋ย ให้ต้นไม้ต้นอื่นๆนะครับ ซึ่ง ปุ๋ยอันนั้นเนี่ยมันช่วยแค่เพิ่มขนาด ซึ่งมีคนบอกผมว่า เพิ่มขนาดหรือไม่เพิ่มเนี่ย เวลาส่งเนี่ยได้ของเท่าเดิม นะครับ ผมก็เลย มองว่าไม่ต้องทำแล้ว ก็คือ ทำถึงขั้นสาม ก็คือจบบริบูรณ์แล้วครับ ไม่ต้องทำให้ไปถึงขั้นสี่ เพราะว่าขั้นสี่เราเอาไปก๊อปและเอามาส่ง quest ตรงกลางไม่ได้ นะครับ เออ พยายามดูดีๆเนาะ คือ ทำถึงขั้นที่สองนะ นี่ก็คือที่ผมบอกนะครับเนี่ย อ่า อยู่ไหนเนี่ย นี่ครับ เราทำให้เป็นเลเวลสองใช่ไหม แล้วเราก็เอาไปปลูกเลเวลสองให้ตันนะครับ ให้มันโตที่สุดนะครับเนี่ย Evo Mushroom สอง สองเนี่ย seed เนี่ย แล้วก็รดน้ำไปครับ แล้วก็พอถึงพอรดน้ำเสร็จปั๊บใช่ไหมครับ เราก็เอามาให้ ไอ ดี รองนะทุกคน อย่าเอาไปให้ ไอ ดี หลักนะ ไอ้ mushroom รอบที่สองเนี่ย เราต้องเอาผลมันเนี่ยมาให้ ไอ ดี รองตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ ไอ ดี รองเนี่ย จะได้ seed ขั้นที่สามมาปลูกนะครับ ไม่งั้นถ้าเราได้ใน ไอ ดี หลักเนี่ย แล้วเราจะก๊อปยังไงนะครับ ใช่ไหมล่ะครับ หรือว่าจะมีอีกวิธีก็คือเอาพวกตัวก๊อปมาใส่ ไอ ดี ดองๆไว้นะครับ แต่ว่า ไอ ดี ดองๆใหม่ๆเนี่ย สัตว์มันได้แค่สามตัวนะ เพราะงั้นผมก็เลยแนะนำว่าให้ทำ ไอ ดี รองเลยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวก๊อปเนี่ยอยู่ ไอ ดี หลักนะครับ เพราะว่ามันใส่สัตว์ได้แปดตัวนะ ไม่เชื่อทุกคนก็ลองไปสมัคร ไอ ดี ใหม่ก็ได้นะ สัตว์เนี่ยเวลาเริ่มเล่นใหม่มันจะได้ศูนย์ทับสามนะครับ เพราะงั้นเนี่ย แนะนำว่าให้ทำแบบนี้นะครับ งงไหม <laughs> ถ้างงก็ได้ต้องกรอบเป็นดูตั้งแต่แรกๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ ผมพยายามแบบพูดแบบ ผมเป็นคนชอบ พูดอะไรแบบนี้ด้วยนะ แต่คือ พยายามอธิบายให้ไม่งงแล้วนะครับผม ใครงงตรงไหนก็ ไม่รู้แล้วว่า โอ้ยจะอธิบายยังไงแล้วอ่ะ ขออภัยจริงนะทุกคน ผมไม่สามารถอธิบายได้ละเอียดมากกว่านี้แล้วนะครับ อันนี้คือละเอียดสุดของผมแล้วนะครับ ขออภัยจริงๆนะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ อธิบายละเอียดเลยนะครับ โอเคทุกคน ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ